ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มเอ้ย2 ทุ่มกว่าๆครับ ของวันที่
5 3
3
3 3
4
4
4ก็4
เมืองไทย
3
4มั้ง
4
3
3ของที่นี่3 3 พฤษภาคม 2554ครับ ตอนนี้เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมา unbox กัน อยากรู้ว่าอะไร เรามาดูกันครับ
เปิดไม่ได้
ปรากฏเปิดมาเจ๊ง
กดไม่
โอ้ยมือสั่นอ่ะ มือสั่นอ่ะ
อ้าวเหี้ยนิ้ว
แหมพอกับเอเลนเวียเออเอเลน
เล่นเวียเอเลนเวีย
เอเลนเวีย
ใช้ไม่ได้ครับพี่น้อง
คนนี้นะครับ เอเลนเวียครับ
มือสั่นนะครับตื่นเต้นมาก
กล้องมันยืนถ่ายโคตรเก่า
แต่กล้องเจ็บช้ำน้ำใจมาก
พี่เชียร์เร็ว
แล้ววันไหนครับพี่
ๆรอดู ไอ้เหี้ยนี่มึงลงรูปเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำการ
มึงอ่ะ เออ
มาแล้วครับ โอ้ iPad ครับ ดูกันชัดๆครับ
ตื่นเต้นอยู่คนเดียว
โอ้โห iPad ครับ
iPad ครับ
โอ้โห กล่อง iPad ไอ้สัสเย็ดแม่ไม่เห็น
ข้างในมีแต่กล่อง
นี่ครับ คือแพ็กเกจ
เขาอยากรู้หรือเปล่าคนดูวิดีโอ
สีขาว16 กิกรุ่นธรรมดาครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ เริ่มแรก
ปรากฏมีกล่องเปล่า
กี่ตรงกลางไอ้ต้น
เฮ้ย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 กล่องเป็นรอยแล้ว
กล่องช่างแม่งเฮ้ยเหี้ย
กล่องเอเลนแวร์เอเลนเวอร์เอเลน
โอ้โหขาดไปแล้วอย่างนี้เลย
หลังๆแรกๆแรกๆก็รักษาก่อนหลังๆก็
มันเหมือนทำกับข้าวใช่ไหมเจแรกถ่ายมาสองถ่ายสามถ่ายนี่สี่
ก็เหี้ยกินทุกวันไม่ถ่ายหรอ
ดีเจก็อาซื้อเลิกวิธี
โอ้ครับ วินาทีสำคัญครับ
อันนั้น
โอ้โห สุดยอดครับ
ขอตังค์ด้วยนะไอ้สัตว์ ถ้าตกนี่ฮาเลย
กูนึกว่ากูชาร์จแบตอยู่
นี่ครับ มีสลักชื่อด้วยครับโอลิสเสนาสวัสดิ์เห็นไหม
เย้
เอ๊ะ
สลักชื่อ
ชื่อเหรอ
ไหน
ง่าย
ต่อชื่อ
จริงเหรอ
ชื่อว่าเหรอ เย็ดแม่
เย็ดแม่อันนี้เด็ดจริงเด็ดจริงเด็ดจริง
เครื่องเดียวในโลกครับ
สลักชื่อ
รอยแบบเครื่อง
มันเท่ตรงเนี้ย
เท่ตรงสลักชื่อเนี่ย
เสียงดัง
คือพูดถึงสลักชื่อกูก็หน่อย
อ๋อไอ้สัตว์แม่งเลยขายต่อไม่ได้ไง
เดี๋ยวครับ
ไม่ใช่
เราจะเปิดกันครั้งแรกครับ
เปิดไม่ติด
กด ดูครับดูครับ Apple ครับ
ไหนแอปเปิลอยู่ในตู้เย็น
100 วันแล้วด้วย
101
พอมีเหตุการณ์ที่อะไรมันแวบเข้ามาแม่งกลับไป
เจ้าเขียนไว้ไหน เฮ้ยมีเครื่อง
iPad 3 iPad 3 iPad 3
เอากล้อง
โอ้ยไม่
นี่กล่องอยู่นี่กล่องนี่
ไม่ขำละ
ต้องต่อไอจูนครับ
นี้ต้องใช้มีดด้วยเนี่ย
โอเค
เหอะมั่งกูเหอะ
ที่นั่นไหม
คัด